หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้สร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นที่จังหวัดสกลนครเมื่อปี 2527 ศูนย์แห่งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นแบบจำลองของภาคอีสาน เป็นส่วนย่อของการแก้ปัญหา การศึกษาทดลอง เผยแพร่ และเป็นตัวอย่างวิธีการพัฒนาของภูมิภาคนี้ได้อย่างเหมาะสม ปัจจุบันงานศึกษาวิจัยที่ผ่านมาของศูนย์มีมากกว่า 200 เรื่อง และมีอยู่ 19 เรื่องที่ถือว่าเป็นผลสำเร็จ ซึ่งเกี่ยวข้องกับดิน น้ำ ป่า เกษตรกรรม ปศุสัตว์ สาธารณสุข และอุตสาหกรรมในครัวเรือน แต่ที่โดดเด่นและถูกกล่าวขานว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของที่นี่ ก็คือสามดำกับอีกหนึ่งขาว สามดำมีที่มาจากไก่ดำ หมูดำ และวัวดำ ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้น ไก่ดำภูพาน โดดเด่นในการทนโรค ทนต่อสภาพแวดล้อม เลี้ยงง่าย กินเก่ง โตเร็ว หมูดำภูพาน พัฒนาจากสุกร4สายพันธุ์ จนได้หมูที่มีไขมันน้อย เนื้อแดงตามธรรมชาติ ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี วัวดำทาจิมะ เป็นสายพันธุ์ที่ให้เนื้อคุณภาพดีที่สุดในโลก เนื่องจากมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวสูง และที่สำคัญมีโอเมก้า 3 และ 6 ในสัดส่วนที่สูงมาก ส่วนหนึ่งขาว คือข้าวพันธุ์สกลนคร ซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่มีลักษณะเด่น คือปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นนาดอน นาชลประทาน และนาไร่ ปัจจุบัน สิ่งมหัศจรรย์สามดำและหนึ่งขาวบนเทือกเขาภูพาน เริ่มเป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้และนำไปประกอบอาชีพ จนมีความมั่นคงทางรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น